แล้วก็เดี๋ยวเราจะยิงเลเซอร์ขนรักแร้แล้วก็ Brazilian Brazilian ก็คือของจริงค่ะเขินมากเขินอะไรเอ่ยยิงมาเป็นสิบล้านรอบแล้วค่ะ วันนี้เรายังไม่จบค่ะเป็นวันทำสวย day ของเราเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นอีกค่ะ
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเป็นเวลา สิบโมงนะคะไอตาเนี่ยตื่นเช้าเพื่อที่มาแต่งตัวแต่งหน้าถ่ายรูปเมื่อเช้านะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นวันสบายๆง่ายๆเป็นวันแบบ beauty day ของไอตาจ้าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปเสริมสวยด้วยกันทั้งวันเลยมาดูกันว่าเป็น beauty blogger เนี่ยนะคะทำสวยอะไรบ้างคือปกติวันว่างของไอตาก็ไม่ค่อยได้ว่างหรอกถ้าวันนี้แบบสมมติไม่มีถ่ายวิดีโอหรืออะไรเงี้ยไอตาก็จะแบบ book และฉันจะไปคลินิกทำนี่ทำนี่อะไรเงี้ยคือมันเหมือนเป็นวันที่เราแบบก็ต้องแบบ maintain ในเรื่องความสวยนะคะด้วยความที่เราเป็น beauty blogger คือเราไม่ต้องแบบหน้าตาสวยขนาดนั้นก็ได้แต่คืออย่างน้อยเราต้องดูแลตัวเองนิดนึงเดี๋ยวตอนนี้ตาขอล้างหน้าล้างเครื่องสำอางเลยขอบอกว่าช่วงนี้เนี่ยผิวดีมากนะคะไม่ใช่แค่ไปทำหน้าไปคลินิกอะไรอย่างเดียวแต่คือมีเทคนิคส่วนตัวด้วยเดี๋ยวมาเมาท์มอยกันเดี๋ยวขอใช้เครื่องสำอางออกทั้งหมดก่อนเลยนะจ๊ะ นี่นะคะเราก็ล้างเครื่องสำอางออกหมดแล้วหน้าสดเว้ยตาลงสกินแคร์นิดหน่อยแล้วก็ลงลิปมันนะคะจะบอกว่าช่วงนี้ผิวดีมากผิวดีมากคือมันแบบมาจากหลายๆปัจจัยด้วยแหละเรื่องแบบการดูแลตัวเองช่วงนี้ตาก็นอนแบบตามเวลาที่ถูกต้องแล้วก็ดื่มน้ำเยอะแล้วก็แบบสกงสกินแคร์อะไรก็ต้องถึงเนาะว่าด้วยเรื่องการดื่มน้ำเอาจริงๆก็แบบสำคัญมากดื่มน้ำให้ถึงดื่มน้ำให้เพียงพอแล้วก็พวกอะไรเสริมอะไรต่างๆอะไรเงี้ยไอตาก็แบบว่าใส่ใจมากเวอร์เนี่ยเดี๋ยววันนี้เอาไปข้างนอกเจอแดดเจอลมไอตาจะชอบพกเครื่องดื่มออกไปด้วยบางทีก็พกน้ำเปล่าบางทีก็พกแบบอะไรก็ตามอ่ะที่แบบเออเราชอบอะไรอย่างเงี้ยอย่างวันนี้เดี๋ยวเราจะพกเป็นตัวนี้ไปนะจ๊ะคิวมินซี อ่ะอย่างเราจะออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยบางทีมันเจอแดดเจอลมมันจะร้อนแล้วมันก็จะเหนื่อยตาก็จะเลือกพกตัวนี้ออกไปนะคะคือไม่ใช่แค่ว่าเขารสชาติอร่อยอย่างเดียวแต่คือตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์ด้วยคิวมินซีตัวนี้นะคะเป็นเครื่องดื่มน้ำผึ้งมานูก้าผสมคอลลาเจนฟังดูก็คืองานผิวมาแล้วไหมเออก็ต้องนิดนึงแม่จะดื่มอะไรก็ต้องเลือกเอาที่มีประโยชน์นะคะมันจะได้ไม่เสียทีเสียเที่ยวน้ำผึ้งมานูก้านี่ช่วงนี้น่าจะได้ยินบ่อยเขาเริ่มฮิตกันน้ำผึ้งมานูก้าเป็นน้ำผึ้งที่ดีที่สุดในโลกมีประโยชน์เรื่องผิวนะคะให้ผิวพรรณเนี่ยอ่อนเยาว์ค่ะ แล้วที่คิวมินซีเขาใส่เข้ามาเนี่ยเป็นน้ำผึ้งมานูก้าแท้จากนิวซีแล น สี่พันสองร้อย มิลลิกรัม ซึ่งเขาเนี่ยก็จะช่วยปกป้องผิวเราจากอนุมูลอิสระที่เราจะไปเจอประจำวันใช่ไหมว่าฝุ่นแดดมลภาวะอะไรใดๆ เขาก็จะช่วยปกป้องผิวจากตรงนั้น และเขาก็ยังมีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ด้วยนะคะ จากปลาเข้มข้น สองพันห้าร้อย มิลลิกรัม ช่วยฟื้นฟูผิว ผิวนุ่มอ่อนเยาว์จะได้หน้าเด็กผิวเด็กแบบนี้ไปตลอด แล้วก็จะเต็มไปด้วยพวกสารอาหารที่ดีต่อผิวพรรณเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวขอมาจิบก่อนออกจากบ้านนิดนึงนะคะ รสชาติแบบดีชื่นใจ เขาจะมีความหอมหอมหวานหวานจากน้ำผึ้งมานูก้าแท้เนาะ ไม่ได้หวานเกินแต่ก็แบบนิดๆให้เรารู้สึกสดชื่น สมมติเราออกไปข้างนอกมันร้อนเราเดินเหงื่อออกเหนื่อยแล้วก็แบบจิบได้ แถมตัวนี้เนี่ยไม่มีสารกันบูดนะคะ แล้วก็ไม่ใส่น้ำตาล อันนี้เป็นสิ่งที่แต่ชอบมาก เพราะเราต้องแบบควบคุมอาหารอะไรเงี้ย แต่เราก็ยังอยากดื่มอะไรที่มันมีความแบบหวานหน่อยๆ ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยค่ะ เขาให้พลังงานต่ำเพียงแค่ ยี่สิบห้า กิโลแคลอรี่เลยนะคะ คนที่คุมอาหารแบบว่าดูแลสุขภาพดูแลร่างกายอย่างดิฉันก็คือเหมาะมากวูอร่อยและยังผิวสวยนะคะ ราคาแค่ ยี่สิบห้า บาทเอง ใครอยากโดนเซเว่นจัดไปหาซื้อง่ายมาก ตัวนี้ที่ฉันพกออกไปวันนี้ด้วย เพราะว่าบางทีไปซาลอนไปอะไรใดๆ เขาจะแบบเอาน้ำอะไรดีคะ มีน้ำหวาน มีน้ำนู่นน้ำนี่ ตายแล้วฉันก็จะเผลอสั่งน้ำหวานตลอด เรามีพกไปแล้วเราก็จะไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะไปบำรุงผิวบำรุงอะไรสักหน่อย แต่ขอบอกเลยนะว่าการเข้าคลินิกกันอะไรยังไงเนี่ย มันมีคอส มีรายจ่ายนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากผิวสวยในราคาเบาๆ ก็ตัวนี้เลยคิวมินซี ผิวดีเลยค่ะ ดื่มคิวมินซีน้ำผึ้งมานูก้าผสมคอลลาเจนเจอความ อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่คลินิกเลยละกัน ทุกคนค่ะวันนี้เราก็มาที่ เอส แอล ซี กันนะคะ เพราะว่าคลินิกปิดนานมากเวอร์คิดถึงการมาคลินิกอะไรใดๆนะคะ จริงๆแล้วตาทำแบบแทบจะทุกอย่างที่ เอส แอล ซี เลยพวกแบบเลเซอร์ทรีทเมนต์อะไรใดๆ แต่เดี๋ยววันนี้นะคะ จะเน้นทำเป็นพวกเลเซอร์เลเซอร์ขนอะไรใดๆ เพราะว่ามันปิดนานมากคือแบบว่าขนขึ้นมากนะคะ วันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มเลเซอร์ขนที่นี่กันค่ะ จะมีเลเซอร์ขนหน้า Brazilian รักแร้แล้วก็มีเล white laser ด้วยที่ช่วยแบบว่าเรื่องความกระจ่างใสไปเดี๋ยวเราไปเลเซอร์กันค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาในห้องเลเซอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนชุดใส่ชุดคลุมกันก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเสื้อคลุมที่เราใส่กันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเลเซอร์ white laser กันก่อน เดี๋ยวตอนทำที่หน้าตาก็ต้องถอดแมสเนาะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ท่านอื่นๆเนี่ยเขาก็จะใส่แมสตามปกติเลยนะจ๊ะ white laser ก็จะเป็นเลเซอร์ที่ทำให้ผิวดูกระจ่างใส แล้วก็ช่วยลดจุดด่างดำจุดไหนที่แบบว่าหมองคล้ำทำได้หมดเลยวันนี้จะทำที่หน้านะคะ แล้วก็รักแร้ด้วยให้รักแร้ขาวกระจ่างใส แล้วก็ที่ก้นด้วยจ้าเขินจังเลยวันนี้มาเลเซอร์ก้นให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ใส่ผ้าคาดผมนะคะ ผมมันจะได้ไม่ไปวุ่นวายตอนที่คุณหมอมาเลเซอร์หน้าเรา ที่พอพูดเลเซอร์ปุ๊บสิวขึ้นหน้าผากหนึ่งเม็ดเลย งงมาก ไม่ได้มาคลินิกนานมาก คือแบบว่าวันๆคิดว่าเปิดยังนะเปิดยังนะดีใจนะที่สุดก็ได้ มาทำแล้วค่ะ ต่อไปเราจะมายิงเลเซอร์ที่รักแร้กันหน่อยนะคะ เพื่อความแบบว่าให้มันดูกระจ่างใสเนาะตัว white laser เนี่ยจริงๆไม่ค่อยเจ็บนะคะ จะมีแบบอย่างตอนที่ยิงหน้าก็จะมีเจ็บบริเวณหน้าผากนิดนึง เพราะมันเป็นบริเวณที่ผิวหนังมันบางแล้วมันโดนกะโหลก แต่ตรงรักแร้คือแบบชิลมาก แบบสบายมากเวอร์ ทุกคนคะตอนนี้เราก็กำลังเลเซอร์ก้นจ้า เขินจังล้อเล่นไม่เขินหรอกทำมาหลายทีแล้ว <laughs> เลเซอร์ตัวนี้อย่างที่บอกคือไม่เจ็บเลยฉันก็แบบนอนชิลค่ะ ตามพวกแบบง่ามก้นง่ามขาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าใครไม่มั่นใจก็แบบว่ามาเลเซอร์กันได้นะ แล้วก็สมัยเนี้ยคือเป็นเรื่องธรรมดามากทุกคนแบบคนมาเลเซอร์ก้นหรือว่าแบบเลเซอร์ Brazilian อะไรเงี้ยเยอะมากค่ะ ไม่ต้องอายค่ะ เออ บอกเลยว่าสบายมาก อันนี้จะเป็นเครื่อง Gentle Yag นะคะ เป็นเครื่องที่เราจะเลเซอร์ขนกันนั่นเองจ้า ตอนนี้เราก็กำลังจะเตรียมเลเซอร์ขนกันนะคะ คือเลเซอร์ขนกับ white laser มันจะแบบเป็นคนละตัวคนละอย่าง ตัวเลเซอร์ขนเนี่ยจะมีความเจ็บ แต่ว่าก็ไม่เจ็บมากขนาดนั้นหรอก ก็แบบเจ็บพอให้ชีวิตมีสีสันนิดหน่อยอะไรเงี้ย ถ้าชีวิตมันง่ายไป ใครรู้สึกว่าอยากแบบ challenge ชีวิตก็มาทำยิงเลเซอร์ขนกันได้นะคะ <laughs> แต่ก็จะยิงบริเวณหน้านะคะ ถ้าเราแบบไม่มีขนหน้าหรือว่าขนหน้าบางอะไรเงี้ย เวลาแต่งหน้ามันก็จะดูเรียบเนียนมากขึ้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะยิงเลเซอร์ขนรักแร้แล้วก็ Brazilian Brazilian ก็คือ ของจิ๋มค่ะเขินมากเขินอะไรเอ่ยยิงมาเป็นสิบล้านรอบแล้วค่ะ เดี๋ยวพามาดูนะคะ มันจะมีความแบบว่าดีดๆนิดหน่อยนะคะ แต่จะบอกว่ากำจัดขนแบบไหนการแวกการถอนการโกนการเลเซอร์คือปังที่สุดเลิศที่สุดมันควรค่าแก่การเก็บเงินมาทำที่สุดค่ะทุกคน น่าจะแบบว่ามีรอยแดงนิดหน่อยนะจ๊ะหลังทำเลเซอร์ อุ้ยวันนี้แอบเจ็บ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมายิงที่รักแร้แล้วก็ Brazilian กันต่อนะจ๊ะ ประคบเย็นนะคะ จะช่วยทำให้แบบ ผิวมันชาแล้วมันก็จะเจ็บน้อยลง ตอนนี้เรากำลังยิง Brazilian อยู่นะคะ คือมันมันก็เจ็บหน่อยๆอ่ะ แต่มันก็แบบพอทน มันจะมีบางบริเวณที่มันเจ็บมากกับบางบริเวณที่มันเจ็บน้อย เออ อันนี้ไม่ได้แบบเป็นเสียงเซ็กซี่นะเสียงเจ็บ <laughs> เวลายิงเนี่ยนะคะแต่จะชอบให้เจ้าหน้าที่เขาเก็บทั้งข้างหน้าและข้างหลังค่ะทุกคน ทุกคนรู้ใช่ไหมข้างหลังหมายถึงแบบว่าบริเวณก้นอะไรเงี้ย บางทีมันก็จะมีแบบขนเล็กๆน้อยๆแต่ก็จะให้เขาเก็บทั้งหมดเลย แต่จะบอกว่าเวลาที่เราไม่มีขนตรงก้นน่ะ คือขนน่ะมันจะแบบทำหน้าที่แบบซับเสียง ถ้าเราไม่มีขนตรงก้นนะทุกคนต้องระวังเลยคือเราจะตดเสียงดังมาก <laughs> ตดดังป้านเพราะมันมีขนซับค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครแบบว่าเลเซอร์ครั้งแรกเวลาจะตดเราต้องกลั้นนิดนึงนะคะ ตอนที่ตาเลเซอร์ครั้งแรกเดินอยู่ บี ที เอส เราจะกลับบ้านกูตดดังป้าน <laughs> แต่โชคดีไม่มีใครอยู่ใกล้ๆก็แบบว่าอุ๊ยตายแล้ว <laughs> อันนี้เป็น trick บอกกันไว้ โอ๊ยโอ๊ย ทุกคนคะเราก็เสร็จกับการทำ white laser แล้วก็ hair laser เรียบร้อยที่ เอส แอล ซี แล้วนะคะ หน้าอาจจะมีแดงๆนิดหน่อยแต่ว่าแบบแป๊บเดียวไม่กี่ชั่วโมงชีก็จะปกติเวอร์เลยเวอร์นะคะ วันนี้เรายังไม่จบค่ะ เป็นวันทำสวย day ของเราเดี๋ยวเราจะไปที่อื่นอีกค่ะ คือนานๆทีดิฉันได้หยุดนะคะ ดิฉันก็ book แบบแน่นๆๆ book แบบแน่นเวอร์นี่ยังไม่ได้กินข้าวเลย <laughs> ต้องไปแวะกินข้าวก่อนนะคะอ่ะไปเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าเราจะไปทำสวยอะไรกัน โอ้ยเมื่อกี้ยิง Brazilian ก็ feel แบบไก่ย่างวิเชียรบุรีแบบว่าแบบนั้นเลยนะคะ ถ้าใครอยากรู้แบบค่าใช้จ่ายอะไรยังไงของ เอส แอล ซี เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดไว้ตรงนี้เนาะเราก็แบบว่าลองคุยไลน์คุยโทรคุยอะไรอย่างเงี้ยไว้ก่อนได้นะจ๊ะ แล้วเขาก็จะมีราคาเป็นคอร์สแล้วก็ราคาทดลองทำครั้งแรกอะไรเงี้ยเพื่อดูว่าเราจะแบบว่าโอเคไหมเลิศไหมอะไรอย่างงี้ได้นะจ๊ะไปเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกร้านหนึ่งค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาถึงร้านที่สองกันแล้วจ้า นี่เลย F Artist Studio นะคะ ร้านนี้ตามไม่เคยมา แต่พอดีว่าอยู่ใกล้บ้านในตายดิฉันเป็นคนชอบอยู่บ้าน ทำอะไรก็ขอให้ทำใกล้บ้านนะคะ วันนี้เนี่ยมาทำร้านนี้จะมาทำลิปขนคิ้ว ลิปขนตา ฝังสีปาก แล้วก็พ่นเปปไทด์ผิวคือจะเต็มมากนะคะ นี่ขนาดว่าไม่เคยมาร้านนี้นะ แต่มาถึงคือเขามีอะไรให้ทำหลายอย่าง ดิฉันเป็นคนชอบแบบว่าเสริมสวย beauty ใดๆจะเต็มค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านน่ารักมากทุกคน หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องไปโดนจากเซเว่นมาเพิ่มนะคะ เขาแบบดื่มแล้วสดชื่นมาก มีกลิ่นหวานหวานเปรี้ยวๆ ถูกใจมากค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำฝังสีปากกันก่อน คือจริงๆไอตาเป็นคนที่สีปากก็ไม่ได้คล้ำมาก เคยฝังมานานและหลายปีก่อนอะไรเงี้ย แต่แบบเป็นคนชอบหาทำนะคะ ไป เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ แล้วก็ลิปคิ้วลิปขนตาอะไรใดๆนะจ๊ะ นี่นะคะเป็นห้องที่เราจะทำการอะไรใดๆนี่นะจ๊ะสะอาดสะอ้านนะคะคือวันนี้เราจะทำหลายสิ่งหลายอย่างมากมันจะใช้เวลาหลายชั่วโมงมากคือดิฉันเรียกว่าบุ๊กทุกร้านให้แน่นวันนี้ใช้เวลาคือคุ้มมากทุกๆชั่วโมงจะต้องสวยๆอ่ะเริ่มมันค่ะตอนนี้กำลังแปะยาชาอยู่นะคะเราแปะยาชาประมาณสิบห้านาทีเนาะเดี๋ยวเราจะมาลงสีปากกันนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะลิปคิ้วเต็มปากไปหมดตามนั้นค่ะ <laughs> อันนี้เราทาน้ำยาลิปคิ้วแล้วเดี๋ยวเราทิ้งไว้นะคะต้องลำบากคนใส่ซับวิดีโอแล้วเนี่ย <laughs> ไม่รู้จะฟังรู้เรื่องหรือเปล่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวทำลิปขนตาต่อค่ะสู้ๆไม่ให้เรานะคนที่ทำซับวิดีโออ่ะสู้ๆนะคะ ทุกคนคะตอนนี้เราลิปคิ้วเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคือคิ้วไอ้ตามันจะมีความเส้นใหญ่มันก็จะตั้งได้ประมาณเนี้ยตั้งมากกว่านี้ก็ได้แต่ว่ามันจะเป็นแบบยักษ์สาไปนะคะเราก็จะไม่ได้แบบเอาให้นางนางฟูอะไรขนาดนั้นนะคะคนที่แบบแนะนำวงการลิปคิ้วให้ดิฉันก็คือนิสามณีค่ะตัวแม่ของวงการยักษ์สา <laughs> แล้วไอ้ตาก็ลิปขนตาคืองอนยิ่งกว่างอนแบบต้องงอแล้วหนึ่งนะคะแล้วก็ปากค่ะ อันนี้คือหลังทำเสร็จทันทีนะก็มีอาการบวมนิดนึงนะคะแล้วก็ยังชาๆจากยาชานิดหน่อยแต่ว่าแทบจะไม่เจ็บเลยค่ะจะมีแบบไม่เชิงเจ็บเป็นความรู้สึกจี๊ดๆเวลาแบบถึงแบบขอบปากตรงนี้นะคะซึ่งโอเคมากอันนี้เสร็จไปสามอย่างแล้วยังไม่จบเมื่อไหร่จะกลับบ้านเอ่ย <laughs> ตอนนี้เนี่ยจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะแต่ทำเป็นการพ่นเปปไทด์ซึ่งพี่เขาบอกว่ามันจะเลิศต่อผิวหน้าที่สุดคือไปให้สุดค่ะอย่าหยุดบอกเลยว่าเงินไม่หมดอย่าหยุดค่ะไปต่อค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าการพ่นเปปไทด์มันจะ อะไรกันขนาดไหนเนี่ย อันนี้คือเราดึงหน้าขึ้นเพื่ออะไรล่ะคะ
อ่าอันนี้ดึงหน้าขึ้นเพื่อที่จะให้อ่าผิวกับอ่าตัวเปปไทด์อะค่ะทำงานร่วมกันโดยการที่ตัวเปปไทด์อะค่ะเขามีคุณคุณสมบัติก็คือว่าเปรียบเสมือนการเป็นโบท็อกซ์อะค่ะที่ทำให้หน้าตึงหรือว่าริ้วรอยบางบางส่วนที่จางๆบางๆตื้นขึ้นได้ค่ะใช้เวลาในการพ่นประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะแล้วแต่สภาพผิว
ตอนนี้เหมือนแต่งหน้าแล้วอะเหมือนแต่งหน้ามาทำหน้าคิ้วก็ยกขนตาก็ยกปากก็มีสี <laughs> I woke up like this ค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ทำเสร็จก็คือหน้าเงา หน้าวาว ปากเงา คือทุกทุกอย่างเต็มแล้วแหละ ออกจากบ้านได้ <laughs> อันนี้นะคะ พอเราแบบว่าพ่นเปปไทด์มันก็เป็นการบำรุงเนาะ แล้วก็คืนนี้เดี๋ยวกลับบ้านไปก็ไม่ต้องล้างหน้านอน ก็คือให้เขาแบบว่าบำรุงทั้งคืนเต็มที่เลย ฉ่ำมงแน่นอนค่ะ จะเต็มมากเลยเนาะ ถ้าเกิดใครอยากจะมาทำสวยเหมือนไอตานะคะ ที่ร้าน F Artist Studio นะคะ คือร้านเนี่ยจะอยู่แถวบางนา ก็อยากจะชวนชาวบางนาเงียน <laughs> ชาวบางนานะคะ มาใช้บริการได้นะคะ ดีใจมาก happy อยู่ซอยเดียวกันกับบ้านเลยค่ะไปแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า ไปค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ หน้าเงาระดับล้านค่ะ วันนี้เราก็อยู่ด้วยกันทั้งวันเลยนะจ๊ะ วันเสริมสวยของไอตา คือไอตาเป็นคนที่แบบว่าชอบทำอะไรแบบนี้มาก การเสริมสวยอะไรใดๆอะไรเงี้ย บางคนอาจจะแบบว่ายังไง ชอบสะสมของ ชอบช้อปปิ้ง ชอบซื้อของแบรนด์เนม ซื้อนาฬิกาซื้อกระเป๋าอะไร ไอตาไม่มีเลย ไม่ค่อยได้ใช้แบรนด์เนมเลย แต่ตาเป็นคนที่เก็บเงินเพื่อที่ทำสวย ทำหน้าทำผมทำอะไรไปเรื่อย เป็นคนที่อินกับเรื่อง beauty มาก อินขนาดว่าอะอย่างที่บอกเครื่องดื่มเราออกไปข้างนอกเราก็พกอะไรล่ะ คิวมินซี น้ำผึ้งมานูก้าผสมคอลลาเจน ดื่มได้ทุกวันผิวปังอะไรอย่างเงี้ย เคยแต่เป็นคนที่อินเรื่องอะไรแบบนี้มาก บางคนจะรู้สึกว่าแบบไปทำทำไมแพงมากอะไรเงี้ย ก็คือเราทำงานได้เงินมาแต่ก็จะมีแบบส่วนที่เป็นเงินที่เก็บเพื่อที่แบบเออเราใช้ตรงนี้ได้ อันนี้ก็แบบรวบรวบมาหนึ่งวันให้เห็นคือแบบหลักๆ แล้วก็ดีใจด้วยแหละว่าพวกคลินิกแล้วก็แบบร้านความงามเขาเปิดแล้วสักที หลังจากที่ดิฉันก็รอมานานนะคะ ก็นั่นแหละตามนั้นนะคะสำหรับวันนี้ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะ แล้วก็กด subscribe กดสั่น สั่นกระดิ่งกันด้วยนะจ๊ะ เผื่อว่ามีวิดีโอใหม่มาจะได้ไม่พลาดกัน แล้วถ้าใครอยากดูรีวิวติดตามอ่ะเช่น ฝังสีปาก เช่นแบบพ่นเปปไทด์หรือว่าแบบอะไรใดๆเลเซอร์อะไรใดๆ อยากดูรีวิว คอมเมนต์บอกกันได้จ้ะ เพราะตาก็ไม่รู้หรอกว่าคุณอยากดูอะไร ถ้าคุณไม่เมนต์ในดิฉันก็อ่านจากคอมเมนต์ของพวกคุณนั่นแหละว่าเออทำรีวิวอะไรดีอะไรดี อันนี้ก็มาแบบให้ดูให้เห็นกันคร่าวๆยังไงก็ คอมเมนต์เมาท์มอยกันได้นะคะ ปากฉ่ำเหมือนไปฉีดปากมาหนึ่งซีซีหน่อยๆอ่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Have a good day.
So can I get some closure? Stay right where you are and don't come closer. If you haven't picked it up, it's over. You wanted her, so just give me what I deserve.